เมย์ซื้ออะไร
วันนี้มาซื้อ สำหรับทำน้ำสกัดเย็นนะคะ แครอทจะเป็นร้านที่เมย์มาซื้อประจำ
แครอท
ขอเงินหน่อยค่ะ
โอ้ ลืมไป
40 บาท
เท่าไหร่
40
มาเจอร้านขนมจีนนะครับผมเดี๋ยวสั่งทานก่อน เอา น้ำยากะทิปูครับผม ใส่จานครับผม ไป let's go
หนู เอ
ไม่เอาอะไร
าน้ำยาป่าค่ะ
น้ำยาป่าน้ำยาป่าจานหนึ่งครับ เป็นงานของดีภาคใต้ใช่ไหม
ไม่ใช่
ฮะ
กระตุ้นเศรษฐกิจ
ของดีสำหรับเศรษฐกิจ ของดีสี่ภาค
กินด้วยกันนะ
เราว่า
I've been making moves like a ninja. I could play it cool like I'm winter. I can make it rain like a cash tsunami. Wanna slip inside, we can link up. Working all the time, make it dollar. Be a suit and tie to make a dollar. Wanna live life like I'm on
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MAYDAY STORY นะผม วันนี้นะครับผมได้ทำคลิปไปเมื่อกี้เป็นคลิปที่เกี่ยวกับ การต่อสู้คดีของลุงพลป้าแตนนะครับตั้งแต่วันแรกที่มีการเข้าสู่กระบวนการ จนถึงวันที่ 31 ตุลาคมเนี่ย เลขที่ออกมาเนี่ยผมก็ตกใจอยู่นะครับเป็นเลข882 ก็คือ 882 วัน คือ วันนี้เมย์บอกว่าพี่เหน่งเดี๋ยว วันที่31เนี่ย หลังจากที่มีการตัดสินคดีนะผม อาจจะมี คนที่อยากรู้เกี่ยวกับเรื่องไทม์ไลน์ในการต่อสู้นะครับผมคดี ตั้งแต่วันแรกๆจนถึงวันท้ายๆเนี่ย เราทำเป็นข้อมูล คร่าวๆไว้ก่อนดีไหม ถ้าหากว่าจะทำแบบละเอียดเนี่ยก็คงจะยาวแล้วก็ ยาวมาก เมย์ก็เลย list ให้ผมว่ามีวันนี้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 ครับผมก็ มีทั้งหมดประมาณ 5-6 เหตุการณ์ ผมก็เลยเอามาดู แล้วก็ คิดว่าถ้าไทม์ไลน์เนี่ยมันน่าจะมีระยะเวลา เลยเอาช่วงเวลาที่ เกิดขึ้นเนี่ยเอาไปค้นในอินเทอร์เน็ตนะครับเอาไปค้นในอินเทอร์เน็ต ก็ ปรากฏว่าระยะเวลาที่ต่อสู้คดีเนี่ยจำนวนวัน ก็คือ882วัน จริงๆแล้วเขาบอกเดือนบอกเวลาบอกชั่วโมงด้วยนะครับแต่ผมเอามาแค่ เป็นเวลา2ปี5เดือนแล้วก็29เดือนซึ่งเวลา882วันเนี่ยมันเป็นอะไรที่ผมค่อนข้างที่จะตกใจมาก เพราะว่าเลข8เนี่ยเป็นเลขที่ มีหลายๆอย่าง ที่มันผูกพันกับเรื่องราวของลุงพลป้าแตนแล้วก็ พ่อปู่ปาริจิตนะครับ อย่างแรกก็คือ ในเรื่องคดีก็คือ288เนาะ แต่ว่าเลข882เนี่ยมันสลับกันนะครับ FC คือมีการกลับกันจากข้างหน้าเป็นข้างหลัง ผมก็มองว่าน่าจะเป็นเรื่องที่ ดีนะครับผมอันนี้ไม่ได้บอกให้ FC งมงายนะครับผมแต่ว่ามันคือการ จาก288เป็น882ผมว่ามันคงมีอะไรสักอย่างที่มันน่าจะดีแล้วก็ จำปาดงที่เรามาอยู่เนี่ย เสาหลักกิโลตรงที่ ด้านหน้าครับด้านหน้า ถ้าขับรถเข้ามาเนี่ยจะเป็นเลข8แล้วก็มี8อีกด้านหนึ่งตรงด้านหน้า แล้วก็อีกข้างนึงจะเป็นเลข2ก็จะเป็นเลข882อันนี้คือพูดให้ดูเหมือนว่ามันบังเอิญนะครับ FC เล่าให้ฟังว่ามันมีความบังเอิญตรงไหนบ้าง เสาหลักกิโลก็คือตรงเนี้ยอยู่ที่หลักกิโลที่8แล้วก็พ่อปู่ปาริจิตก็ ขดกันเป็นเลข8นะครับผม ที่ดินที่นี่ก็เป็นที่ดิน8ไร่2แปลงในตอนมาเริ่มต้น พ่อปู่ปาริจิตก็มีความสูงอยู่ที่ประมาณ 7-8 เมตรประมาณนี้ แล้วก็ ตอนที่เราซื้อที่ดินตรงนี้ ก็ได้มาในราคา 880,000 2 แปลงครับผมของลุงพลก็ 880,000 ของผมก็ 880,000 ก็2แปลง คือมันเป็นเรื่องที่แปลกกับเลข8เนี่ยเยอะแยะเลยนะครับผมเยอะแยะมากมายเลย FC บางคนอาจจะมองว่าเอ๊ะทำไมผมถึงเอา เลข882เนี่ยมาผมขออนุญาตหลบแดดนิดนึงแป๊บนึงนะครับ ผมกลับมองว่าเป็นเลขที่ มันมีความเกี่ยวพันกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นที่นี่นะครับ ก็เลยลองค้นดูว่าเอ๊ะ ในอินเทอร์เน็ตเนี่ย เลข882เนี่ยมันมีความหมายไหมมันมีความหมายมีเรื่องอะไรที่มันดีๆไหม อันนี้ FC ก็ฟังเป็น เรื่องเล่านะครับอย่าไป ถือว่างมงายอะไรกันนะ ผมค้นคำว่า882ความหมายตัวเลขนะครับเขาก็มีความหมายให้ครับเป็นความหมาย เขาบอกว่าอย่างเว็บไซต์อันนึงเขาบอกว่า เป็นตัวเลขเสริมเรื่องโชคลาภนะครับเสริมการเงินมั่นคง เลข882 882แล้วก็เป็นเลขของราศีมังกรหมายเลข882มีความหมายไม่โกรธนะครับไม่โกรธ ก็เป็นข้อมูลนะครับ FC มีเป็นข้อมูล อย่างเลขทะเบียนรถถ้าเป็น882เลขทะเบียนรถก็ถือว่าเป็นเลขทะเบียนรถที่สวยนะครับ เลขทะเบียนรถที่สวย แล้วมีอะไรอีกเนาะนี่ มีเยอะเลยครับ FC ลองไปหาดูใน Google ก็จะประมาณนั้นนะครับ FC ที่ผม นำเสนอข้อมูลไปในคลิปที่แล้ว882นะครับ882เป็นเลขกลับของ288ก็ หวังว่า วันที่31เราคงจะได้รับข่าวดีกันนะครับผม FC ที่ติดตามอยู่นะครับอ๋อและมีเรื่องหนึ่งคือ มีเรื่องหนึ่งคือ วันก่อนที่ คุณพ่อผมนะครับ ไปร่วมงาน ในพระราชทานเพลิงศพนะครับ ก็ได้รับมอบให้เป็นคนจุดเพลิงพระราชทาน ที่ ในงานครับคือวันนั้นน่ะ เขาก็จะให้ผู้หลักผู้ใหญ่ในงาน ที่ถือว่าเคารพสูงสุดอะไรประมาณนั้นนะผมก็เลยให้คุณพ่อผมเนี่ยเป็นคนจุดนะครับในตอนที่ ปิดอะไรเรียบร้อยแล้ว แต่ว่ามี FC บางท่านเข้าใจผิดว่าคุณเป็นงาน ศพของคุณพ่อผมซึ่งไม่ใช่นะผมไม่ใช่คุณพ่อผมยังสบายดีนะครับยังสบายดีแต่ว่าคุณพ่อผมเนี่ยเป็นคนจุด เพลิงจุดเพลิงนะครับ ก็ FC อาจจะ สับสน ก็ประมาณนี้ แล้วก็ มีคอมเมนต์เข้ามาว่า ถ้าไปที่ ถ้าเราย้ายไปที่อำนาจเจริญแล้วเนี่ยใครจะเลี้ยงน้องหมา สี่แสบนะครับผม ก็ไม่ต้องห่วงนะครับชีต้าชูก้า แล้วก็ ปากแปรเนี่ย ผมมีพื้นที่ให้เขาอยู่ที่บ้านสวนนะครับ มีพื้นที่กว้างเลย แต่ว่าลาเต้เนี่ยคือลาเต้เนี่ยเขามีเจ้าของอยู่เจ้าของเขาก็อยู่หลังบ้านนะครับเจ้าของอยู่หลังบ้านเป็น ชาวสวนอยู่ที่ด้านหลังแต่ว่าลาเต้เนี่ยก็จะชอบมาที่นี่บ่อยๆมาในช่วงนั้นก็คือมากับแม่ของน้องๆเขาเนี่ยมาเล่นที่นี่นะครับ แล้วก็เลยมักคุ้นกันไปก็พื้นที่ก็เลยเกิดและโตที่นี่แต่ว่าลาเต้เนี่ยเขามีบ้านเขาอยู่ตรงนั้นพี่น้องเขาก็มี แต่ว่าเขาจะมาติดพวกเราที่นี่เพราะว่า ลูกเขาอยู่ที่นี่ ก็ไม่ต้องห่วงนะครับ FC น้องๆนี่ถึงน้องหมา แล้วก็ เรื่องคุณพ่อผมแล้วก็น้อง บุญหลาย บุญหลายเนี่ยไม่ต้องห่วงครับแม่ผมเลี้ยงแมว แม่ผมเลี้ยงแมวนะ FC เอาใส่กระเป๋าปุ๊บไปเลยนะครับใส่กระเป๋าแล้วก็เอาไปที่อำนาจเจริญเลยแล้วก็เอาให้ ปล่อยไปที่นั่นอ่ะแม่เขาก็เลี้ยงเองเพราะว่า แมวก็มีข้อดีนะ FC เลี้ยงแมวเนี่ย จริงๆบุญหลายก็มาในช่วงที่ผมต้องการนะเพราะว่า ในครัวในอะไรประมาณเนี้ยมันจะมีเศษอาหารบางทีมีเศษอาหารเสร็จแล้วหนูมา พอหนูมามันก็เกิดความสกปรกแต่ถ้ามีแมวเฝ้า แมวเฝ้าก็สามารถที่จะป้องกันหนูได้ แล้วก็อะไรอีกนะ ก็น่าจะมีประมาณนี้แหละ โอเคนะครับ FC สำหรับคลิปนี้ MAYDAY STORY สวัสดีครับ